สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอหม้อนะคะ เป็นหม้อสุกี้หม้อชาบูนะคะ แล้วก็สามารถทำปิ้งย่างได้ในตัวเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เรา ค้นพบนะ เจอจากชีวิตติดโปรนะคะของ B2S นะคะ ก็คือเขาก็บอกว่ามีทุกสาขาแหละ แต่อันนี้เราได้มาจากสาขาเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ B2S เซ็นทรัลขอนแก่นค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นตัวกล่องของน้องเขานะคะ จะเป็นการรีวิวแบบ unboxing นะคะเพื่อนๆ ก็คือเราอันนี้เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะ ซื้อได้มาเมื่อคืนค่ะ โอเคค่ะ ตัวเรามาดูภายนอกก่อนเนาะ ยี่ห้อนะคะจะเป็นของ New Wave นะคะ ของ New Wave แบบนี้เนาะ แล้วก็ขนาดกล่องก็ถือว่าไม่ใหญ่นะคะ ก็ประมาณช่วงแขนนะ ช่วงแขนแค่ครึ่งแขนนะคะ แล้วก็ตัวน้องเขามีสีชมพูค่ะ น่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลย แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้เขาจะเขียนว่าชาบู Pot and Grill Pan นะคะ จะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ตัวเครื่อง หนึ่งพัน วัตต์ ก็คือไฟหอไฟบ้านเนี่ย คือน้องๆนักศึกษาสามารถเสียบ กินปิ้งย่างสำหรับประมาณสองคนได้เลยเนาะ ถ้าสามคนอาจจะแย่งกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเปิดกล่องไปพร้อมกันเลยดีกว่า แทนแทน นี่นะคะ ก็คือหลังจากที่เราเปิดกล่องเราก็จะเจอนะคะ โฟมกันกระแทกแบบนี้ แล้วก็ตัวน้องที่มีสีชมพู แทนแทนแทน นี่ นี่นะคะ หลังจากที่เราเปิดมาเนาะ เราก็โฟมออก ปึ๊บ อืม เราก็จะเจอนี่นะคะ ใบรับประกัน แทนแบบนี้นะคะ เป็นใบรับประกันผลิตภัณฑ์ อันนี้ชื่อรุ่น นู่นนี่นั่นนะคะ อ่า การรับประกันของน้องก็จะเป็นหนึ่งปีค่ะ ธรรมดาทั่วไปสามัญนะ แล้วก็พวกนี้คู่มือการชงการใช้อะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เขาก็จะบอกเนาะ มีอะไรบ้างในกล่อง จะเป็นฝาแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเค โอเค อันนี้นะคะเป็นปลั๊กไฟ แทน ปลั๊กไฟจะเป็นแบบนี้ อ่า นี่นะคะ อันนี้หัว นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ปลั๊กไฟ ก็คือเป็นปลั๊กสามสามหางเหรอ เรียกว่าสามหางเนาะ ใช้ต่อพ่วงได้ เสร็จไปแล้วนะคะ ปลั๊กไฟ แล้วก็ นี่ค่ะ จะเป็น ฝา แทนฝาแก้วนะคะ อุ๊ย น้องมีที่พันสีเหลืองด้วย นี่ค่ะเป็นฝาแก้วแบบนี้ แทนแบบนี้นะคะ นี่ ฝาแก้วก็ไว้แบบนี้เนาะ เออ ไว้แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้ ก็คืออันนี้เรามาดูลำตัวน้องนะคะ ลำตัวน้องก็จะมีสีชมพู เป็นสีชมพูรอบๆเลย นี่ นี่นะคะ ระบายอากาศนะคะ แล้วปุ่มตรงนี้ อ่า สองตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปุ่มปิดนะคะ เพราะว่าน้องมีสองหม้อใช่ไหม สองหม้อก็คือเราสามารถที่สมมุติเราจะต้มเราก็เปิดแค่ตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะแค่ย่างก็เปิดแค่ตรงนี้ค่ะ ง่ายๆสบาย สำหรับสองคนรู้สึกว่าโอเคนะ คือไม่เล็กมากไปแล้วก็ไม่ใหญ่มากไปค่ะ โอเค โอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าน้องจะใช้งานได้จริงๆไหม แล้วก็ความร้อนของน้องเนี่ยจะช้าหรือว่าจะเร็วถ้าเทียบกับหม้อตัวอื่นเนาะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูนะคะ ว่าน้องเนี่ยใช้งานได้จริงไหม อันนี้เป็นปลั๊กนะคะที่ได้มาจากในกล่องเนาะ จากหม้อมากับน้องนั่นแหละ นี่ แทน นี่ตัวเสียบนะ เสียบเข้าไปเลย ปึ๊บ ยัดเข้าไปให้แน่นนะคะ ยัดเสร็จแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เสียบน้องเข้าไปเลยอ่ะ เราเสียบน้องไปแล้วนะคะ เราก็จะเปิดทั้งสองหม้อเลย เห็นไหมปุ่มสวิตช์ทั้งสองอันนะคะ ใช้ได้เลย แล้วเราก็จะเทน้องน้ำลงไปค่ะ เราจะมาทดสอบนะว่าน้องร้อนเร็วไหมหรือร้อนช้าไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เทไปประมาณนิดนึงอ่ะ ค่อนๆนิดนึงค่ะ เทอีกก็ได้ เดี๋ยวผักเราไม่สุกแล้วเราก็จะปิดน้องด้วยฝาหม้อแบบนี้ ส่วนหม้อฝั่งนี้เนาะ หม้อชาบู เราก็จะเอาเนยทานะคะ เอาเนยทาเพราะว่าคนรีวิวกินคีโตค่ะ อ่า เห็นไหม เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าว เฮ้ย น้องร้อนแล้ว น้องร้อนแล้วนะคะ พึบพึบ อ่ะ เราจะทาให้มันทั่ว ฟึบฟึบแบบนี้นะ ใส่ไปเลย นี่นะคะ นี่ นี่ เป็นไงเอ่ย เป็นไงเอ่ย โอ้โห น้องร้อนแล้วนะคะ ร้อนเร็วมากๆเลย อ่า โอเค ทีนี้ เรามาดูหม้อต้ม ส่วนตัวหม้อต้มเนี่ยยัง ยังนิ่ง แต่ไม่ถือกับว่านิ่งนะคะ น้องยังมีควัน เห็นไหม เห็นควันลอยมาไหมคะ แล้วก็เวลาเราเอามือไปอังเนี่ย อ่า รู้สึกว่าร้อนละ แล้วก็มีฟอง ฟองน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะ ก็แสดงว่าความร้อนเขาเนี่ยกำลัง กำลังก่อตัวเนาะ โอเคค่ะ เราปิดไว้ก่อน ส่วนหม้อนี้เรามาลองดู อันนี้จริงจังนะคะ รีวิวแบบจริงจัง ไม่มีใครจ้าง นี่ ดูเสียงค่ะ ดูเสียงเพื่อน ว้าว ว้าว เฮ้ย มัน มันเจ๋งอ่ะ คือแม่งไม่กระเด็นอ่ะ แต่หม้ออื่นอ่ะ กระเด็นนะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองอีกคลิปหนึ่ง วับ ว้าว โอ้โห คือดีอ่ะ เออ หอม เพื่อนๆได้กลิ่นเนยไหมคะ หอมมากๆเลย นี่ค่ะ นี่ โอ้โห น้องรักของเรา นี่ค่ะ ว้าบ อันนี้คือชิ้นเบคอนนะคะ ชิ้นเบคอน ปุ๊บ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย มันเกรียมอ่ะ เฮ้ย ดูดิ เกรียมอ่ะ นี่ เกรียมแบบ เออ คือดีอ่ะ คือแบบเร็วอ่ะ นี่ แบบนี้อ่ะ ลองอีกรอบ ใครยังไม่เชื่อ ของเขาดีจริงเว้ย อันนี้นะคะ ได้มาในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะ เพราะว่า B2S เขาบอกว่ามันเป็นราคาโปรนะคะ เรา เราเจอ เราเจอโปรนี้มาจากชีวิตติดโปรนะคะ คือราคาปกติน้องเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่ เออ คือดีอ่ะ ดูสิ ดูสิ มับ มับ เฮ้ย ดีอ่ะแก อ่ะ ทีนี้เรามาดูหม้อน้องนี้ เอ้ย หม้อต้ม หม้อต้มเดือดแล้ว เห็นไหมคะ อืม เดือดแล้ว เรามาลองใส่ผัก ปึ๊บ ใส่ผักลงไป อันนี้เป็นเห็ดเข็มทองนะ อันนี้ใส่ ปรึ้ง แล้วก็อันนี้พวกกินโอ๊กเลดโอ๊กอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ โหระพา ปึ๊บ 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 นี่ค่ะ อ่ะ ใส่เห็ดอีกนิดนึง กรุบกริบ แล้วเราก็ปิดไว้ อ่ะ จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มน้องลงน้ำนิดนึง อ่ะ เรามาดูฝั่งหมูฝั่งเตาย่างนี้เรา เออ คือดีว่ะ แห้งเว้ย เอ้ย ดูสิ นี่ ว้าว ดูสิคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ว้า นี่เขามีความความเกรียมแบบ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรอ่ะ เออเดี๋ยวกิน เดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ อันนี้คือแห้งแล้วนะคะ ปกติคือถ้าคนที่แบบไม่ชอบกรอบมากก็คือทานได้เลย ปึ๊บ นี่ เอ้ยคือร้อนเร็วนะ คือดีอ่ะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ มาดูการทำงานของน้อง หม้อต้ม อ่าเดือดเห็นไหมคะ สังเกตไหม ควันขึ้นแล้ว อันนี้ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องไหม้เนาะ นี่เห็นไหมคะว่าน้องเดือดรุนแรงมาก ก็คือถือว่าดีนะ แล้วก็ เราคิดว่าแบบสองคนเนี่ยพอดีนะคะ ไม่แย่งกันเกินไปนะ ไม่ช้าด้วยนะคะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยหม้อแค่พันบาทเนี่ยจะช้าหรือเปล่า คือจะทันความหิวไหมแต่ไม่เลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้สังเกตเลยโอ้โห ความ คือดูดีมีระดับมากในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะ อยากไปตำนะคะ เราเห็นนะคะจาก B2S สาขาเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เห็นเพื่อนคนไหนใกล้กับ B2S สาขาไหนก็ไปตำกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องจบการรีวิวแล้วนะคะ ไปกินก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ